โอเคนะครับ กลับมาต่อครับ Minecraft map เดิมนะครับ map อะไรนะ
Part สอง
part สองอะโอเคช่างมันเถอะ
แบบอะไรก็ไม่รู้นี่นี่นี่เปิดกล่อง
map ก็รู้มีอะไรโอเค เออ
อ๋ออืม
save diamond อ๋อ นี่เก็บ diamond คุณไว้ ไม่เก็บแอปเปิลทองไงล่ะ เก็บไว้ก่อน
เผื่อจะตาย
ใช่อ่าตายได้
แล้วไอ้นี่ไว้ทำไมอะไปด้วย
ไม่รู้อ่ะ มันมันให้เรามา
ก็กินแค่แอปเปิลทองแล้วก็ลุยไปไปเลย แต่ถ้าผ่านนะเราก็ต้องกลับมาเอาปะเนี่ย
นะเอาไปเลยปะ
เออ
I believe I can <laughs> โหเขาเอามาเพื่ออย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาได้
เรากินแอปเปิลทองไปแล้วแหละ
save เขาได้เรา save ทำไมวะเนี่ย นี่ครับ ไม่กลัวไฟครับ
ขอให้เรากินแอปเปิลทอง
ไฟไฟ resistance เท่าไหร่วะเนี่ย ไฟ resistance
สี่นาที
ห้านาทีตั้งแต่แรกอะ
เร็วเร็วเร็วรีบไป
โอ้ไปเลยไปเลยไปเลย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 
เนี่ยเหตุผลที่เขาให้แอปเปิลทองมามีของมาข้างบนอ่ะ
เข้าใจแล้วไม่มีไม่มีดูแล้วดูแล้ว
ใช่เหรอ ถ้ามีมา
โหถ้ามันสูงขนาดนั้นนะ
มันจะว่ายลาวาขึ้นไป
โห
มีกล่องแน่เลยตรงนั้นอ่ะ
มีกล่องแน่เลยมีกล่องแน่เลย
โอ้ยส้วม มีกล่อง ไหนนั้นบังเรา เออเห็นป้ายเขามีกล่องแน่นอน
อืมไม่มีอะไรเลย เขาอาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้กินกินรอแป๊บ แอปเปิลทองจะหมดแล้วพี่
เอ๊ะ
เวิร์ด เวิร์ดทำไมมันไม่ไหม้เนี่ย เป็นตัวนะ ทำไมมันก็มันมันคิดก็ไกลไปนะโอ้โหนู่นน่ะถ้าตกทีร้องไห้สิบปีเลยเนี่ย
มีกล่องกล่องเดียวเนี่ยนะ
กล่องแค่กล่องเดียวเท่านั้น
ใช่เหรอ
ดูสิ
กล่องเดียวเหรอ
กล่องเดียวโอ้โหตายคือโรบิน
เสียงดังๆดิ
โรบินฮูดทำไมเป็นขนาดเนี้ย
พูดดัง
ไม่
ๆพูดดัง
โหคือเราต้องทุบกล่องไหมน่ะ ไปเลยเต็มตัว โอ้ นี่ครับลงแล้ว
โคตรโกง
ไม่โกงหรอก
เขาให้เปิ้ลทองมา
ไม่เนี่ย ใครเป็นทองมาไม่รู้ รู้ไม่สนไฟที่แทนครับตอนนี้ที่รู้ๆไม่ใช่เกีย
เขาให้เปิ้ลทองมาเพื่อด่านนี้โดยเฉพาะ
ใช่ไม่แน่อาจจะมีด้านอื่นด้วย Nether Nether โอเคครับ
ไม่เป็นไรเราเก็บนี้ก็ได้ หนึ่งเพชรอู้
โอ triple
กองเลยว่ายลาวากลับมาเลย
โอเคนะครับตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับโอเค เราจะบินกลับไปนะครับเพราะว่ามันไกลมากผมบอกเลย
พันหนึ่ง ห้ามบิน เราต้องพยายามคนดูเขาจะได้ดู
นะ มาดูอ่านไปว่า you need a proof คุณคุณต้องการอะไร
ห้องการทองเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วพี่เอาครับ
เอาหลุด โอเค
ก็สวัสดีครับถ่ายใหม่เลยครับผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถ่ายใหม่ปะวะ
ยังไม่ทายใหม่ไม่ต้องเริ่มต่อเลยนะครับ
ต่อเลยเหรอ
ต่อเลยกลัวอะไรเรา
อันนี้มันถ่ายอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ทายอยู่สิ
อ้าวเขียวเขียวเลยเอาลง
ฮะ
เพลงใหม่เลย
อะ
ถ่ายอยู่ใช่ไหมเนี่ย
Team of Jump โอเค
เออกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะครับก็ที่เดิมเป๊ะ หมายความว่ายังไง ขอว่าเราควรจะบินกันต่อนะครับ
ไม่รู้เขาบอกห้ามบินไงเราเลยกลับมาที่เดิมเข้าใจยัง
ไม่ คือเขาจะระบาด
ต้องเกมหมดไปเท่านั้น
เครดิตเท่านั้น เยอะ ตายแน่ ตายแน่ บอกไม่แน่ บอกว่าเขาอาจจะมีโปรแกรมอยู่พีท เออไม่ได้ไม่ได้ เราล่วงไปทีเราตายแน่
ไม่ตายสิ
ตาย
หมด
อยู่แล้ว เราเคยลองแล้ว เคสแรกต่อไปเป็น going parkour parkour นะ
ปลากลัว
parkour แล้ว
สองด่าน
เฮ้ย
เอาคุณนอนได้
นอนไม่นอนได้ มีควันขึ้นด้วย โอเค ตอนนี้ตอนเช้า โอ้โห
เราจะเอาของเรากลับมาอ่ะไม่เอากลับเลย
ยังมีข้างบนอยู่
ไม่ใช่เอากลับ โอ้ยแหละ
ตัวทีหายทีร้องไห้เลย
หายก็เสกมาใหม่ดิ
เออ รู้แล้วทำยังไงดี นี่ไง นี่ protect item เรียบร้อยแล้ว ตายไม่เป็นไรแน่นอนครับตอนนี้
เก็บไว้ ตายตายของไม่ตก
ปล่อยตายเขาไม่ตกแต่ว่าตัวตายแทน โห เราขึ้นทางนี้ก็จบแบบนะ โอ้ย
ข้างหน้า
ทางนี้ขาเราสาดมาก เอ้า
ตรงนั้นอาจจะมีทางขึ้นอยู่เลย
เออ ใช่ เรื่องจะบอกเราทำไมวะเนี่ยฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ดูเลย โอ้โห
มาถึงนี่แล้วสุดยอดมาก
มาถึงนี่แล้วเราตัดมาแล้ว เอ้ย ไม่ใช่นะ เราโกงมา
มีกล่อง
ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้นตอนนี้ อืม คุณนี่นะครับ คนเทพที่เขาเล่นกันได้นะ เทพทูวิชั่นเท่านั้นนะ เฮ้ย เทพทู เทพทูนะครับ แบบเทพทูนะครับ
แม่ ตรงนี้ก็
ตรงนี้ก็มีนะครับ โอ้โห
ข้างหน้าอาจจะมีอีกก็ได้เลยลองเดินไปดูก่อนก็ได้
โอเคนะ เราจะไปดูก่อน
เห็นว่ามีอยู่นะ
โอเคนะครับ เราไปข้างหน้ากันดีกว่านะครับ
ก็มีอยู่
อืม ไม่มี
อ๋อไม่มีกล่อง
ปุ๊บ
กระโดด
ปุ๊บ ตุ๊บ กลับครับ <laughs> เป็นอะไรสุดยอดมาก กลับดีกว่า
แตกแล้ว
แปดแล้ว อย่าบอกมันมีสิบนะ ดี ทำไมสึกทำไมด่านนี้มันยาวนานจังเลย คงตัดหลายคลิปน่าดูเลยจากอาการแล้ว อ้าว วืด ทางไหนเนี่ย
บินขึ้นบินขึ้น
โอเค
กลับเขาห้ามบินที่ต้องเกมหมด
เกมหมดเท่านั้น เขาห้ามบิน โอเค เคทีเขาไม่บอกเคที โอเค โอเคนะ หลังจากความพยายามของเราเรา ก็ถึงตรงนี้นะครับ โอเคนะ ไปต่อ จบ จุดจบ E N E N D
จบแล้วเหรอ
N ผมบอก E N D
ให้ทางมันยาวขนาดนี้
มันเป็นมันมันไม่แน่ข้างหน้าจะมีอะไรก็ได้พี่ มันคือจุดจบ
มีกล่องกล่องเปิดแล้วตกลงได้
เอ้า
อ๋อนี่ไงเขาให้กลับทาง นี้
What the heck ระหว่างนี้ก็จบเปล่าวะ
เขาให้ขึ้นข้างบน
ไอ้สองเราแม่ง teleport ตั้งนาน จะบ้าตาย อะไรวะเนี่ย นึกว่าจะมีทางต่อไปไหนได้มีแค่เนี้ย
เขาให้ไปข้างบนเนี่ย ต้องปีนขึ้นข้างบน
โอเคครับผมว่าคงต้องจบ part นี้อีกรอบนะ
เดี๋ยวจะไปเจอกัน part หน้า
เดี๋ยวจะไปเติม part หน้าต่อภาคภาคสามนะโอเคนะ
part สาม
ใครชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับ
สำหรับ map อะไรไม่รู้